เมื่อวานมีอุบัติเหตุคุณต้นนะคะ
ค่ะ
อุบัติเหตุเป็นรถคันหนึ่งนะคะ ไปเสียหลักเขาเรียกว่าอะไรนะมันเหมือนไปพุ่งชนนะคะ
อืม
รถอีกคันหนึ่งนะคะเส้นทางของถนนสายสุขุมวิทค่ะ
ค่ะ
พื้นที่ของสภ.ท่าเลื่อนนะคะ จังหวัดตราดนะคะ อุบัติเหตุเนี่ยนะคะ ก็ น่าจะโพเพหน่อยนะ
อา
นะคะ ที่สำคัญเป็นรถแบบรถตาโล่นะคะ เป็นรถกระบะตาโล่เนี่ยแหละนะคะ
อาค่ะใช่ค่ะ
ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ แล้วก็มีการติดสติกเกอร์ด้วยว่าภาค
อืม ค่ะ
2ค่ะนะคะ
อืม
ซึ่งจากการตรวจสอบภายในรถก็มีคนขับซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บค่ะนะคะ
ค่ะ
ชื่อ10ตำรวจเอกเอกพจน์นะคะ เป็นผู้บังคับหมู่ฝ่ายอำนวยการ 3 กองกำกับการอำนวยการตำรวจภูธรภาค 2 เป็นคนขับขี่
อ
และนอกเหนือจากคนขับที่เป็นตำรวจแล้ว
ื ม ค่ะ
ภายในรถค่ะ ยังพบบุหรี่นะคะ บุหรี่แบบเป็นบุหรี่นอกค่ะคุณ
โอ
นะคะจำนวนหนึ่งเยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะคะอ่ะอย่างนี้ยังไงล่ะ
้ ค่ะ
ไปอุบัติเหตุแล้วก็ยังมีพูดง่ายๆเป็นบุหรี่เถื่อนลักลอบแบบนำเข้าอะไรแบบนี้นะคะ
อานะคะ
ซึ่งล่าสุดวันนี้ค่ะทางด้านของพลตำรวจโทยิ่งยศเทพจำนงผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค
อืม
2ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยพูดถึงเรื่องนี้นิดหนึ่งนะว่าในส่วนของคนขับเนี่ยก็ยอมรับว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจริง
ค่ะ
ก็คือ พันตำรวจเอกขออภัย10ตำรวจเอกนะคะ 10ตำรวจเอกเอกพจน์นั่นแหละนะคะเป็นผู้ขับขี่ตอนนี้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็อยู่โรงพยาบาลนะคะซึ่งคาดว่าจะเกิดจากการหลับในคุณต้น
อืม อืม โอ้จนเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้นะ
ใช่ค่ะ
โอ
แต่นะสำหรับ
้
บุหรี่
ค่ะ
ที่อยู่บนรถจ้านะคะ
โอ้นั่นสิจะว่ายังไงล่ะเนี่ยตรงนี้
อันนี้ก็บอกว่าเชื่อว่าจะเป็นการลักลอบแบบไม่เสียภาษี
อืม
นะคะ ทางพนักงานสอบสวนเนี่ยตอนนี้ เร่งรัดให้มีการแจ้งข้อหาโดยด่วนแล้วนะคะ รวมถึงในเรื่องของการใช้รถของราชการจ้ะนะคะ
นั่นไง
ซึ่งในเรื่องของความผิดทางอาญานะคะ ถ้าเข้าข้อกฎหมายข้อใดเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็บอกว่าจะดำเนินคดีแบบเฉียบขาดเลยนะคะ
อืม
ซึ่งตอนนี้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนทางวินัยร้ายแรงแล้วด้วย
ค่ะ
และล่าสุดค่ะ มีคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน